เวลาในใกล้ค่ำแล้ว เดี๋ยวหาที่พัก พรุ่งนี้เราค่อยเดินต่อ ไอ้หนู ถามทางหน่อย
ก็ไปถามมันดูสิ ไม่รู้ว่ามันจะคุยด้วยหรือเปล่า เมื่อวานคุยกับมัน มันก็ยังไม่คุยด้วยเลย
ทางเนี้ยไปหมู่บ้านใช่ไหม
ทางนี้น่ะมันไม่ได้ไปไหน มันก็อยู่ของมันตรงนี้
กวนตีนอ่ะ
จะเอาปะล่ะเดี๋ยวทิ่มแม่งเลย
อ้าวไอเด็กเนี่ย ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเลย
ไอ้หนู พี่อย่าผ่านอะไรมาเยอะ พี่เกิดก่อนเอง
เกิดก่อนก็แสดงว่าอายุเหลือน้อยแล้ว เอาอันนี้เลยป่ะล่ะ
ไม่น่ามีชีวิตอยู่ถึงตอนโตนะมึงเนี่ย
เป็นหมอดูหรือไงวะ
เปล่า
กูพูดเล่นพวกมึงเหรอ ไม่สนิทกันอย่าสะเอะกวนตีน ปะเดี๋ยวได้วีน ตีนเข้าเป้าตา
ไปไหนเขาไปไป